สวัสดีจ้า ในคลิปนี้ป้าก็สิมาแชร์สูตรดีๆ เคล็ดลับดีๆสู่พี่น้องให้ฮู้กันละจ้า ก็คือว่าผู้ใดถ้าว่าบ่ได้มาข้าวหรือว่าลืมแช่ข้าวเนาะจ้าเนาะ ก็สิมีสูตรแบบรวบรัดสูตรนึ่งเร็วกินเร็วล่ะจ้า สิมีขั้นตอนจั่งใดเฮาตามมาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า กะข้าวเหนียวมื้อนี้เนาะป้าจะเลือกมาเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูจ้า จะเป็นตาไก่แจ้เนาะ ขนาด1โลเด้อจ้าเด้อ เฮาเริ่มต้นเฮาก็สิเอาข้าวมาล้างก่อนละจ้า ป้าสิล้างแค่2น้ำละพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาข้าวแบบว่าเฮาเอามาแต่บ้านมันสิมีผงมอดผงฝุ่น เฮาก็ล้างหลายน้ำจักหน่อยล่ะจ้า บัดนี้ก็น้ำที่2แล้วจ้าบัดนี้ จ้า พอเฮาล้างข้าวได้ครบ2น้ำแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะแช่ข้าวไว้แค่1ชั่วโมงเด้อจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวเฮาแช่ข้าวครบ1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งเด้อจ้าว่าสิมีขั้นตอนต่อไปจั่งใดแหน่ จ้า หลังจากที่เฮาแช่ข้าวเหนียวครบ1ชั่วโมงแล้วเด้อจ้า เฮาก็สิมาต้มน้ำร้อนจนเดือดๆแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปใส่ในข้าวที่เฮาได้แช่ไว้จ้า จ้า หลังจากที่เฮาแช่ข้าวครบ1ชั่วโมงแล้วเด้อจ้า เฮาก็สิเอาน้ำที่เฮาแช่ข้าวอยู่เนี่ยเอาออกจ้า หลังจากนั้นก็เอาน้ำร้อนที่ว่าเฮาเพิ่งปรุงลงมาเนี่ยจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คนให้ทั่วๆเด้อจ้ะ เฮาสิแช่น้ำร้อนไว้นี่ประมาณ5นาทีจ้ะ จ้า ตอนนี้ข้าวที่เฮาแช่น้ำร้อนก็ครบ5นาทีแล้วล่ะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาใส่หวดนะจ้ะ พร้อมที่สินึ่งจ้ะ จ้า หลังจากที่ข้าวเฮาเอาใส่หวดแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วเด้อจ้ะ เฮาก็เอามาตั้งไฟเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ตรงกลางเนี่ยป้าก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเป็นหลุมๆนี่แหละจ้ะ เพราะว่าวิธีนี้ข้าวสิขึ้นง่ายจ้ะพี่น้อง สิสุกไว จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาฝาหม้อมาปิดเด้อจ้ะ จ้าหลังจากนี้เฮาก็สินึ่งข้าวจนนิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง จ้าตอนนี้ข้าวเฮาก็สุกแล้วล่ะจ้าเดี๋ยวเฮาสิเอาไปใส่เด้อจ้าเด้อพี่น้องนิ่มดีดีแม่จ้าพุ่นล่ะ ซิมให้เบิ่งพร้อม นิ่มดีอยู่จ้า ไปจ้าไปบัดนี้เอาข้าวไปใส่กันจ้า จ้าบัดนี้เฮาก็สิมาเอาข้าวใส่กล่องกันเด้อจ้า ตรงข้างล่างก้นกล่องนี่ป้าก็สิเอาใบตองห่อกันเด้อจ้า บัดนี้แนวทรายบ่มีเด้อจ้าพี่น้องแต่ก็สิใส่ในหัวได้อยู่เพราะว่าเฮาบ่ได้นึ่งหลายจ้าเฮาก็คนในหัวทีละหน่อยละจ้าวิธีนี้ก็บ่เฮ็ดให้ข้าวติดมือเฮาดอกจ้า คนแบบนี้ข้าวก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง นี่จ้าป้าก็คนแล้วป้าก็สิเอาลงในกล่องทีละน้อย ข้าวนิ่มดีดีจ้าพุ่นล่ะ ชิมให้เบิ่งอีกแล้วจ้าพี่น้อง หอมขนาดเลย ทั้งหอมทั้งนุ่มจ้าวิธีนี้แต่อย่าลืมนะจ้าเด้อผู้ใดลืมมาเขาแซ่เขาก็เฮ็ดวิธีที่ปาแนะนำนี่เด้อจ้า จ้าเฮาคนแล้วเฮาก็สิเอาลงกล่องทีละน้อยละน้อยจ้า กล่องข้าวนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้จ้ะพี่น้อง พ่อป้าเพิ่นเป็นผู้สานน่ะจ้ะ สานเองวิธีชาวบ้านจ้ะพี่น้องเฮ็ดเองซุแนวบ่ได้ซื้อดอกจ้ะขวดนี่ก็เป็นเหล้าแล้วก็สานมาให้จ้ะแต่บ้านนอกเนาะ จ้ะมันจ้ะแล้วแล้วล่ะจ้ะ สุดท้าย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวฮ้อนๆนำกันเด้อจ้ะ จ้าเนี่ยจ้ะแล้วๆเท่านี้จ้ะสำหรับสูตรข้าวเหนียวนุ่มเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้ปาแหน่เด้อจ้าหรือว่ากดติดตามให้ปาแหน่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า